ครับ มื้อนี้มื้อสันวันดีอีกมื้อหนึ่งครับ เสี่ยเทอดเพิ่นเอาปลามาปล่อย
ตะเพียนใหญ่
มื้อนี้ถุงแรกเป็นปลาตะเพียนใหญ่ครับ ใส่ลงไป โอ้ อ้าว อยู่ดีมีแฮงตัวใหญ่เด้อ ออกลูก ออกหลาน ออกแม่แพร่หลานหลายๆ เด้อ
ยายเขามาสอดกินมาสิ
ยายเขามาสอดกิน คันมากับผีหลอกแถวนี้ก็จัดการให้แน่เด้อครับ เจ้าที่เจ้าทางเลย เบิ่งแยงซอยลูกหลานเนาะ ตะนายให้ครับนี่ บ่อปลาใหญ่ๆ เนี่ย สูบออกมาเหลือปลาบ่กี่โตครับ โพดแล้ว เอา ถุงที่สองปลาหยังครับ
ปลานิล โอ้ ปลานิล ปลานิลน้อย
ปลานิลน้อยติ เอา ถุงที่สองปลานิลน้อยครับ
กะหันบ่น้อยปานใดดอก พอสมน้ำสมเนื้อนี่ละ
โอ้ โอเคเลยครับนี่ ตัวน้อยๆ จังซี่แหละมันจังได้หลายเนาะ <laughs> จังได้หลายชีวิต ไป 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 ไป
หลายอยู่
ถุงที่สาม เป็นปลาอะไร ลุ้นกัน ปลาหยังครับ
อันนี้ปลาเพี้ยครับ ปลาเพี้ย
โอ้ ปลาเพี้ย ปลาเพี้ยหรือปลากาดำครับ
ปลากาดำ ปลากำ
ปลากำ ปลาอีกำ ปลาเพี้ย ปลากาครับ แล้วแต่เพิ่นสิเอิ้นเนาะ
มันหลายเอิ้น
หลายเอิ้นหลายอย่าง จนงงไปหมดละ บางเทื่อก็ได้ ฮะ ดำขึงลึงสมซื่อเลยครับ กาดำ
นี่ นี่ เห็นแล้วนี่นะ ดำดำ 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 กำกำ ปลากำ
พุ่นน่ะ พุ่นน่ะ เอา
โอ้ ตัวใหญ่ก็มี
พุ่นน่ะ
พุ่นน่ะ ลงเลย
จวด กองเชียร์บ่ซอยลูกพี่จักหน่อยบ่
เอาเลย
เอาเลยติ ให้ลูกพี่จัดผู้เดียวเลยเนาะ แม่น เอา โอเค อันนี้ถุงที่ใดนี่ ถุงที่สี่ ถุงที่สี่ครับ สามถุงแล้ว
ถุงที่สี่
ถุงที่สี่ปลาหยัง
ปลานิลคือกัน ปลานิลคือกัน
อ๋อ ถุงที่สี่ปลานิลอีกครั้งครับ เป็นถุงที่สองของปลานิลครับ ในถุงที่สี่นี่ ใส่ละ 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 จวดจาดฟาดบึ้มครับ ดูนะ โอ้
ไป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  โอ้ย ใหญ่สมควรอยู่ดอก แม่น มันน้อยไปไงปานใด พอดีละเนาะ
ครับ นี่ละ จังได้หลาย บ่อใหญ่ บ่อกว้าง บ่อน้ำลึก รอดพ้นจากปลานักล่าอยู่ดอกเนาะ ปลาค่อ ปลาดุกนี่นะ
ผมว่ามันซ้ำนี่ล่ะ
ปลาค่อ
มันได้ขึ้นมัน ผาดำมันขึ้นบ่ได้ไหม
เอ้า มันสิไปลงกันหน้าบ่ครับ
แม่น
นะ สั่งว่า
มันขึ้นไปมันตกลงมา เอ้า ไป อิหยังเสียงหยังวันเดียวไป โอ้ หันดอก
ถุงที่ 5
อันนี้ปลาขาวงาม ปลาตะเพียน
ปลาขาวงาม หรือว่าปลาตะเพียนครับ ถุงที่ 5 เป็นปลาตะเพียนครับ
อ้วนนี่หลาย อันนี้สมควรอยู่
พวกล่ะ โอ้ โอ้ย อีเหลือ
อ้วนรั่ว อ้วนรั่ว
หลายคักหลายแน่ครับ หมดแล้วนี่ พวกล่ะ
โอ้ หลายเติบอยู่
โอ้ย หลายคักนี่ เชิญพวกบ่มาลักนี่ก็บ่หวาดบ่ไหวเนาะ
โอ้ กินบ่ไหวหรอกพ่อ พูดอ่ะ
เออ
พูดอ่ะ
หลายเติบ หลายเติบ
เอ้ย หมดแล้ว เทบ่หมดอยู่นั่นน่ะ พูดน่ะ โดดด้องๆ พุ่นน่ะ เอา ห้าถุงผ่านไป ถุงที่ 6 บาดนี้ถุงสุดท้าย
หก ปลาหยังเนาะ
ยี่สก
ปลายี่สก ปลายี่สก
ถุงที่ 6 ปลายี่สกครับ
ปิดท้ายด้วยยี่สกครับ
ปลายี่สกตัวใหญ่ๆ สวยๆ งามๆ โอ้
ยี่สก ยี่สก
โอ้ เอา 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 เอา
เดี๋ยวเอาลงน้ำก่อน
เอาไป
ไป ไปหรอ
ไปแล้ว ไป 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 เอา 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 ตอนนี้เบิ่งในถุงกัน ตัวน่ะ โดดด้องเลย
เปล่าไร
เห็นน้ำไหม ถือกินน้ำไหมบ่ เอา เออ โอ้ งามครับ งาม ตัวงามอีหลี ทั้งหมดหกถุงเนาะ
หกถุง หกถุง
ทั้งหมดหกถุง ลงบ่อใหญ่ๆ กว้างๆ นี่แหละครับ ลึกประมาณจักเมตรเนี่ยพี่เทิดเนี่ย
ลึก 5 เมตรครับ
ลึก 5 เมตรครับ เนี่ย ทั้งกว้างทั้งลึก ทั้งลึกครับ ถ้าว่าถืกไฟตำก็สิรอดพ้นเนาะ ถ้าว่าถืกไฟตำ ถืกแหถืกอวนเขา โคตรแล้วครับ เอา โอเคครับผม